ไม่เสียใจทีหลัง
เปรี้ยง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 เลย
อืมแต่นี่ไม่ใช่เสียงฟ้าฟาดนะครับ
มันเป็นเสียงของความปัง
มาขนาดเนี้ยขอบอกเลยว่าลีดพร้อม มือพร้อม รู
นี่สรุปใครมาออดิชั่นคะ
We should go there next time.
What do you want to show them?
I have an ukulele.
But I can't sing.
Can you?
Yes.
อย่ามัวแต่อึ้งกันดิ พวกนายก็ซ้อมมาหนักเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ใช่
พวกนายแน่ใจนะ ว่าแก้เนื้อเพลงมาแล้วอ่ะ ก็เหลือแก้ผ้าเหลือที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
เออเดี๋ยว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  อย่าไปหาทำเลยแก้ผ้าเดี๋ยวจับโยนออกนอกหน้าต่างเลย
ฉันเชื่อว่าพวกนายต้องทำดี ทำให้ดีที่สุด
ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง พวกนายจะไม่เสียใจทีหลัง เชื่อสิ
ถึงแม้พวกเรายังเด็กแต่ความสามารถเราไม่เล็กตาม
ถ้าเกิดเพื่อนเราไปนับก็เป็นรสชาติของความซูซ่า
เรียกถึงพวกเราไปว่าแบบคุณอย่างมาถูกเจ๋ง
ผมแรปผมร้อง ผมมาบรรเลงผมแรปผมร้อง ผมมาบรรเลงเป็นจิ๋วป่วนใจให้คุณนั่นเอง ผมมาบรรเลงรอยยิ้มให้ฟัง
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้มือดิฉันเย็นมาก ปากก็เย็นมากเลย ขาก็เย็นมากค่ะ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่เย็นคือใจค่ะ ตอนนี้ใจร้อนรุ่มร้อนมากๆ คือตื่นเต้นน่ะใจมันตุกตักตุกตักตุ้มตามตุ้มตามอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือเชียร์ทุกทีมเลย อยากจะรู้ว่าน้องๆทีมไหน ได้รับการคัดเลือกผ่านออดิชั่น และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน ทีมที่ผ่านการคัดเลือกออดิชั่นได้แก่
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.